สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของคุณนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมถุนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า อ่า ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย และไพ่พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมล้วนๆนะคะเพื่อนๆ อาจจะไม่ตรงกับหลายๆท่านหรือบางทีก็ตรงแค่บางส่วนนะคะ อย่าเอาไพ่นี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และบางคลิปมันอาจจะตรงกับเมถุนที่กำลังมีความสุขกำลังสมหวัง หรือบางคลิปอาจจะตรงในแง่มุมที่เขากำลังเศร้าก็ได้นะคะ จะไปบอกว่าเมถุนทุกท่านกำลังทุกข์อยู่คงเป็นไปไม่ได้คงจะพูดขนาดนั้นคงไม่ใช่นะคะ เพราะเมถุนบางคนเขากำลังมีความสุขกำลังเติบโตในหน้าที่การงานความรักกำลังสมหวังก็มีนะคะ งั้นก็คือไพ่นี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่เขาอยากจะส่งสารให้ก็ได้นะคะ ว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้คุณก็ได้นะคะ อาจจะมีแง่คิดดีๆที่ได้ฟังก็ได้นะคะ เพื่อนๆ มาฟังกันเลย และไพ่นี้สามารถโดดไปได้ถึง สามสี่ เดือนเนาะ ไม่จำเป็นต้องมกราเสมอไปนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ สเตนเลย ชาวนะคะ ราศีเมถุน คุณเป็นคนเข้มแข็งนะ กว่าที่คนอื่นเขาจะรู้นะคะ คุณดูแลตัวเองได้นะคะ ไพ่พวกนี้คือ ไม่ว่าคุณจะทุกข์อะไรก็ตามที่ผ่านมา คุณยังอยู่กับตรงนี้ อยู่กับตัวเองได้ บางคนวนเวียนกับสิ่งเดิมๆนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ คุณไม่อยากยุ่งกับใครแล้วนะคะ ไพ่อนาคตคุณขึ้นมาเป็นเก้าเหรียญ คุณอยากจะอยู่กับตัวเอง หมดสวยๆรวยๆหล่อๆ โฟกัส สร้างเงินสร้างงาน คุณอาจจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ในอนาคตมันโยกกับสิบเหรียญนะคะ อาจจะเป็นเงินจากที่ดินเงินทรัพย์สิน เงินมรดกตกทอดหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่งานคุณก็ได้นะ อาจจะคุณค้าขายออนไลน์นะคะ เออ ไม้สองไม้เท้านะคะ ได้เงินเยอะมากเลยนะคะ ปีหน้าเนาะ เป็นกอบเป็นกำ หรือ งานคุณขยายเพิ่มเติมขึ้น หรือคุณทำงานประจำงานเสริมอะ ถ้าเป็นงานนะคะ ออกมา หกไม้เท้า อะไรก็ตามที่คุณต่อยอดเรื่องเงินเรื่องงานนะ อะไรที่เราเคยทำมาแล้ว ณ นะคะ ตอนนี้ที่เราทำมานานแล้ว มันจะส่งผลดีกับเราใน ในระยะยาวนะคะ ถ้าเป็นความรักเหมือนคุณรอใครก็ได้นะ สองไม้เท้ากึ่งรอนะ ที่จริงคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เหมือนกึ่งรอนิดหน่อยค่ะ รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่ห่างออกไป รอคนที่อยู่แดนไกลก็ได้ คนบางคนคบกับคนอายุน้อยมากๆ ต่างกันมากๆเลยนะคะ เป็นเจ็ดปี สิบปีนะคะ มากกว่านี้ยังมีเลยนะคะ แต่อยู่ที่ต่างกัน Emperor กับเด็กถือเหรียญเนาะ เป็นไพ่เพจ คุณอาจจะคุยกับเมษนะคะ ลัคนาเมษ คนต่างชาติ คนแดนไกล คนต่างอายุนะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร สิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ควีนถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีไพ่คิงกับควีนถือไม้เท้านะคะ ออกมาแนวที่เป็น soulmate นะคะ เป็นแนวที่เขาเรารู้สึกว่าเราเคมีตรงกับใครในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าไพ่ที่มีแนวโน้มที่คุณจะเจอใครที่มีพลังงานเหมือนคุณน่ะ มีไลฟ์สไตล์ มีอะไรที่คล้ายเราเคมีตรงกับเราไม่ต้อง คุยกันมากอะมองตาก็รู้ใจ แต่พลังงานตัวตนของคุณนะคะไพ่คุณยังรักที่จะอยู่คนเดียวโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าถึงจะมีคนเข้ามา เราก็คุยได้นะแต่ว่าต้องเป็นช่วงที่ อ่าเราว่างก่อนนะคะเพราะว่าคุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักมากมายเพราะที่ผ่านมานะคะ มีแต่คนมามาขอโอกาสจากเราเนาะเช่นขอหยิบยืมเงินทองอะไรก็ตามหรือมีรายจ่ายเยอะหรือความรักเราให้อ่ะเมถุนขา ให้ใจให้เวลาให้คุณค่า offer อะไรหลายๆอย่างแต่ผลตอบแทนกลับได้มากับความที่เรารักเขาข้างเดียวหรือเปล่า นึกถึงแต่เขาข้างเดียวหรือเปล่าหรือมันไม่เติมเต็มในความสัมพันธ์ บางคนหันกลับมารักตัวเองนะเพราะความสัมพันธ์นี้มันแตกต่างก็ได้เห็นไหมไพ่เพจกับไพ่นะคะ Emperor นี่ มันเป็นความเราคิดว่ามันต่างกันจนเกินไปหรือเราก็เลยอยากที่จะ อยู่กับตัวเองดีกว่านะคะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่าคุณมองอะไรระยะยาวแต่ถ้าเป็นคนโสดคุณจะได้พบนะคะคนที่เคมีตรงกับคุณนะ แต่ค่อยๆคุยค่อยๆศึกษากันไปแต่ตัวเรามากกว่าที่ไม่อยากเปิดใจเรายังรักที่จะหาเงินนะคะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานสร้างครอบครัวเกี่ยวกับการเงินซะมากกว่า ชาวเมถุนนะคะถ้าทำงานคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้เงินก้อนอะไรพิเศษบางอย่างเข้ามาหรือการค้าการขายคุณถ้าที่ผ่านมาแย่ๆนะคะมันจะดีขึ้นแต่รายจ่ายมันยังเยอะอยู่นะคะแต่ทุกคนก็มีรายจ่ายแล้วเนาะแต่รายรับเราจะเข้ามาเยอะนะคะในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมีนดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเมถุน The Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ คุณเหมือนมีความฝันความหวังกับเขาแต่แล้วเราก็ถูกเทหรือเราเทอะไรบางอย่างไปนะคะไพ่พวกนี้สามไม้เท้าความรักนี้มีสามเศร้าเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์หรือเป็นระยะทางหรือคุณเหมือนนั่งเรามั่งมองอนาคตกับคนนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงเพราะความสัมพันธ์มันเป็นเจ็ดดาบนะคะมันเหมือนเราเจอคนที่แอบแทงเราข้างหลังนอกใจเรานะคะแอบเลแอบคบกับคนอื่นพูดไม่จริงพูดไม่หมดนะคะ อืมห้าดาบมันเหมือนเดินห่างออกมาจากคนตรงนี้หรือทัศนคติความคิดความอ่านหรืออะไรเราที่ เราเดินออกมาน่ะที่มันแตกต่างกันก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือความรักมันมันไม่ชัดเจนเนาะความรักนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขามีความลับกับเราหรือเราไปเจอคนที่เขามีเจ้าของก็ได้นะคะหรือเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะหรือความรักมันต่างกันนะคะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเนาะอายุน้อยมากๆนะคะ อืมทัศนคติไม่ตรงกันอะไรหลายๆอย่าง ห้าไม้เท้าความสัมพันธ์นี้มีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องผู้หลักผู้ใหญ่หรือสถานการณ์บางอย่างที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อผู้คุณนะคะหรือผู้คนนี่แหละมีปัญหากันเองนะคะความคิดความอ่านไม่ตรงกัน คุณรู้สึกถอดใจนะน้อยเนื้อต่ำใจในความรักความสัมพันธ์ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะมันรู้สึกถอดใจน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึก นะคะ บางคนอยู่ไกลกัน หรือบางคนอยู่ใกล้ก็ใจห่าง มันรู้สึกไม่เติมเต็มอะ รู้สึกว่าถอดใจละ หันหลังให้ดีกว่า พอละ ทั้งที่เดินจากมาทั้งที่เรารู้สึกดีนะคะ รู้สึกดี ไพ่ตรงนี้มันขึ้นนะคะ บางคนพบเจอความรักในโลกออนไลน์นะคะ ทางสายเพื่อนในสายที่ทำงานเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะ แต่แล้วมันก็นิ่งเงียบเพราะความสัมรักความรักนี้เรานิ่งแล้ว เราไม่ตามแล้วเราเหนื่อย เพราะเราตามใครสักคนที่เป็นเจ็ดถ้วยนะคะเพื่อน ที่เขายังเหมือนเด็กน้อยนะคะ ยังรักสนุกไม่ไม่ไม่ชอบผูกพันหรือเขาไปเจอใครมากมายที่เขายังมองหาคนใหม่ๆนะเพิ่มเติมในความสัมพันธ์ของเขา ค่ะ ขออนุอนุญาตเก็บไพ่นะ มาดูกันว่า อ่า คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณดิวอยู่ หรือคนที่ห่างคุณไป จบคุณไปก็ได้นะคะ เขาคิดยังไงคุณบ้าง ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ สเตนนะคะ มันเหมือนเหนื่อยอะ ความรักนี้นะคะ มันเหมือนเขาก็อยากดันทุลังกับคุณ คุณก็ดันออกไปแบบคล้ายๆว่าเรา คือเราเหมือนเราไม่ยอมลงให้กันก็ได้นะ หรือความรักมันไปไปกลับกลับเสมอ มันพยายามแล้ว มันเหนื่อยแล้วนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ เขาก็บอกคือคุณก็เป็น Empress นะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาคนนึงแหละ คุณอาจจะอายุต่างกับเขา เป็นคนที่ให้ ให้ใจ ให้ความดูแลนะคะ ให้เขาทุกอย่างนะคะ อืม หกดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่ move on นะคะ จากกันไป ความรักนี้มีคนที่อายุต่างกันจริงๆด้วยนะคะ ในนี้ เขาคิดว่าคุณ move on จากเขาหรือเปล่า พอคุณนิ่งจากเขาไปคุณเงียบนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม เขายังถือคุณไว้ในมือนะคะ คิงถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หกถ้วยน่ะขึ้นมานะคะ เขายังนึกถึงภาพเก่าๆวันเก่าๆที่เคยคบกับคุณนะคะ สองดาบมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เราบางคนอาจจะขัดแย้งกันก็ได้นะคะ ทัศนคติไม่ตรงกัน คนนึงชอบแบบนึง คนนึงทำแบบนึง คนนึงอยากชัดเจนอีกคนนึงอยาก ไปเรื่อยๆ หรือ อะไรก็ตามที่มันไม่เข้าใจกันนะคะ หรือเขาคิดว่าจะอยู่หรือจะไป จะติดต่อคุณมาหรือจะไปดี หรือมีสองช้อยให้เลือกก็ได้นะคะเพื่อนๆ The Hermit ชาวกันลัคนากัน เขาบอกคุณเงียบ คุณนิ่งนะคะ นิ่งใส่กัน เอ่อ The Judgment นะคะ ไพ่แห่งการประกาศพิพากษานะคะ ไพ่ตื่นรู้ ไพ่มีสติ ไพ่พวกนี้เขาคิดว่าเราอาจจะหมดจากกันหรือเปล่า หมดเวรหมดกรรมจากกันไปไหม แต่ครึ่งนึงเขายังคิดถึงคุณ คุณดูนะคะ เดี๋ยวมินให้ดู ครึ่งนึงเขายังคิดว่า เขายังคิดถึงคุณน่ะนะคะ Emperor Empress เนาะเป็นไพ่ Major ชุดใหญ่นะคะพระจักรพรรดินะคะกับพระราชานะพระจักรพรรดิดีๆนะคะที่จริงคุณกับเขาไม่ว่าห่างกันยังคงยังคงโหยหายังคงนึกถึงกันอยู่นะคะ คือความรู้สึกนะคะที่มินอ่านได้เนาะ ไม่รู้ตรงกับใครบ้างเดี๋ยวมินขอดู action บ้าง ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสจะได้กลับมาไหมหรือ เป็นยังไงนะคะชาวเมถุนลัคนาเมถุน ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไง จัติกนะคะ จัติกมีคนที่รู้สึกว่าอยากได้ความยุติธรรมหรืออยากจบนะคะหรือความรักนี้ต้องเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจถ้าคุณถ้าคุณไปเจอคนมีเจ้าของหรือใครสักคนที่มีเจ้าของจะต้องเลือกถูกต้องมากกว่าถูกใจหรือเปล่านะคะ หรือความรักนี้มีคนที่จบนะคะหรือจดทะเบียนหย่ากันไหมหรืออะไรบางอย่างหรือได้ข้อตกลงหรือเปล่าค่ะเดี๋ยวมินขอดูไพ่ต่อไปแล้วกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ จันเมนนะคะมีคนอธิษฐานขอพร ให้ความรักหรือหลุดพ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา แน่นอนล่ะมินไม่อยากให้คอมเมนต์นะคะไปไปว่าอะไรเนาะคนเราเจอกันนะคะไม่ไม่ใช่เหตุบังเอิญเจอกันจะสร้างกัลยาณมิตรต่อกันหรือว่าสร้างความขอโทษนะคะสร้างความทุกข์ทรมานใจให้กันแปลว่าเราเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะคะที่จะมา เพื่อให้มันใช้เวรใช้กรรมให้มันจบนะคะไพ่นี้ขึ้นมาแต่ไพ่นี้นะคะความยุติธรรมจะมาเสิร์ฟแล้วนะคะถ้าใครทำไม่ดีแน่นอนละทุกคนนะคะแม้แต่หมอเองก็เช่นกันดีไม่ดีจะวนวนลูปนะคะย้อนสอนมาหาเราเสมอถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราพยายามทำสิ่งที่ดีดีกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าเราทุกคน perfect นะคะเราก็ยังเป็นคนธรรมดานะคะเรายังไม่ได้บรรลุพระโสดาบันขั้นต้นเนาะ เล็กๆน้อยๆเราโกรธเราเคืองเรางอนเราเป็นทุกคนถูกไหมใครทำไม่ดีไม่ถูกไม่ต้อง เราก็อาจจะบ่นเงียบๆของเรา <laughs> ถูกไหมเพื่อน <laughs> ใช่ไหมใครขับรถปาดหน้าเราเราก็แค่บ่นอยู่ในรถเราถูกไหมอย่าไปบ่นข้างนอกนะเดี๋ยวทะเลาะกัน <laughs> นะคะแต่ว่าแน่นอนแหละนะคะ แต่ถ้าทำสิ่งไม่ดีมากๆเช่นนอกใจนะคะหรืออะไรก็ตามมันก็เป็นเวรเป็นกรรมของเราแล้วผลของการกระทำก็เป็นวิบากกรรมของเขาเช่นกันที่ทำไม่ดีกับเราปล่อยเป็นให้เรื่องวิบากกรรมจัดการดีกว่านะคะเพื่อนๆอืม คิงเธอเหรียญนะคะธาตุดินกันผสมมังกร คนบางคนบอกฉันจะนั่งนิ่งอยู่ในบนบัลลังก์ของฉันฉันจะไม่ทำอะไร <laughs> เดชะรอชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ ต่างอายุต่างศาสนานะคะควีนถือถ้วย สิบถ้วย ไนท์ถือถ้วยนะคะ เดมเพรส วิว หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วยนะคะเพื่อนๆ The Sun นะคะ ไพ่สุดท้าย มินพูดนิดนึงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะมีคนนะคะ คือบางคนถ้าเราไม่เรียนรู้จากโลกภายนอกนะคะ ว่าเป็นยังไง เขาจะไม่รู้ถึงความแตกต่าง ถูกไหมคะ เช่น อ่า คนนี้ดียังไง ข้อดียังไง ข้อเสียยังไง บางคนไปเจอใครสักคนที่เรารู้จักน้อยเกินไป ไม่ได้บ่มเพาะ ไม่ได้พัฒนา ไม่ได้รู้จักกันดีพอ แล้วเขาจะไปรู้ว่า อ๋อ โลกข้างนอกอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ เขาอาจจะคิดถึงคุณนะคะ อาจจะในเวลาที่สายก็ได้เมถุน มีคนบางคนนะคะ จะย้อนกลับมานะ อันนี้ไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์นะ ไพ่มินอ่านมาอย่างนี้ มินจะอ่านตามไพ่มินนะคะ มินไม่ได้อวยไพ่ แล้วก็ไม่ได้พูดไพ่แย่ อ่านตามไพ่เลยค่ะ เนาะ ครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็คงถูกจริตกับบางคนนะคะ เนาะนะคะ อ่า บางคนจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อะคุณ มาขอโอกาสนะ จะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ มินบอกไปแล้วไพ่ยุติธรรม ไพ่ความยุติธรรมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทำไม่ดีนะคะ ก็ได้ไม่ดีอยู่แล้ว ทีนี้กลับกลายเป็นว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ใช่ที่สุด เป็นคนที่เลอค่าให้เขาได้ทุกอย่างนะคะ ให้ความรักดูแลใจใส่ทุกอย่างนะคะ ถูกไหม เขาจะกลับมานะคะ มาเป็นครอบเป็นครัวคุณ แต่สำหรับบางท่านนะ ไม่ใช่ทุกทุกท่านนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสด อ่ะ แล้วก็มีคนทางไกลที่เคยหันหลังให้กันจะย้อนกลับมาเหมือนดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่ที่สดใสนะคะ แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะ ชาวเมถุน ไพ่พวกนี้ขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าคุณจบแล้วคุณโสดนะคะ มีนพูดนิดนึง คุณจะได้รับความรักใหม่ๆ เห็นไหมคะ หนึ่งเหรียญ อ่า หนึ่งถ้วยนะคะ จะได้เจอคนที่ชัดเจนนะคะ เขาจะเป็นคู่ของคุณนะคะ หมายถึงว่า Judgment ก็คือไพ่พลังงานของคนที่คุณอาจจะเคยรู้จักคุ้นเคย หรือไม่ก็เป็นคนจากอดีตชาตินะคะแน่นอนละศาสนาพุทธของเรา เราไม่เคยเจอกัน ไม่เคยเป็นญาติพี่น้อง ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่เคยเป็นลูก หรือไม่เคยเจอกัน ไม่มี เราเคยเกื้อหนุนสร้างบุญกันมาก่อนนะคะ แต่จะเจอในรูปแบบใด ถ้าเจอเจอคู่เวรคู่กรรมก็อย่างที่มินอ่านไปแล้ว มีวิบากกรรมต้องชดใช้ แต่ถ้าเจอในอนาคต คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนที่คุณอธิษฐานขอพร เขาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือหน้าเด็ก แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงก็ได้นะ เป็นคนที่สังคมให้การยอมรับ เป็นดาวโดดเด่นนะคะ บางคนนะคะ โหยหาความรักที่แท้จริงนะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคนนะคะ ที่คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย เราไม่ เราเหมือนโหยหาใครสักคนที่เป็นคู่ของเรามีไหม ที่จริงมีนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาแต่พรหมจะลิขิตให้เจอคนนั้นต้องเป็นคนที่ใช่ศีลเสมอเรานะคะ พรหมเขาอาจจะลิขิตให้คุณได้เจอกันแต่มินอยากบอกนิดนึงนะคะว่า ท่านไม่ได้ มาให้พวกคุณเจอแล้วแล้วท่านจะต้องทำอะไรเพื่อพวกคุณสมหวังตลอดเวลาไม่ใช่ท่านอาจจะเคยเห็นพวกคุณสร้างบุญกันมาอธิษฐานเคยอดีตชาติให้ได้เจอกัน ก็ขีดให้มาเจอกันส่วนพวกคุณจะออกแบบความรักนะคะให้แก่กันและกันมันขึ้นอยู่เช่นอยู่ด้วยกันแล้วพวกคุณคิดตรงกันไหมคิดตรงคิดถูกนะคะเช่นเราจะซื่อสัตย์ต่อกันเราจะมองทิศทางอนาคตร่วมกันเกื้อกูลกัน เป็นกัลยาณมิตรให้ก็คือให้เกียรตินะคะให้เกียรติคือไม่นอกใจพูดจากันปิยวาจาดีๆนะคะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันต่อยอดกันและกันและกันมองอะไรไปในทิศทางเดียวกันที่มันเป็นทางเอกทางถูกทางต้องนะคะอันนี้ พวกคุณต้องต่อยอดกันเองนะคะแต่ถ้าใครที่ใช่จะย้อนกลับมาแล้วจะเคลียร์ปัญหาแต่ถ้าคนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอในอนาคตข้างหน้านะคะ ท่านอืมนะคะเขาจะอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นก็ได้นะคะ The Sun เนาะหรือตัวคุณก็ได้ที่จะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ปัญหาพวกคุณคือการงัดข้อต้องปรับต้องเปลี่ยนต้อง balance ต้องจูนอะไรเข้าหากันนะคะ พวกคุณยังไปต่อได้ถ้าพวกคุณ ปรับเปลี่ยนนะคะ balance ซึ่งกันและกันนะความรักคือการปรับตัวเข้าหากันนะคะเพื่อนๆ มินขออนุญาตเก็บ ทีนี้มินขอดูเลขมงคลวันที่สิบหกกับหนึ่งนะคะ อ่าหนึ่งมกรากับสิบหกธันวา มินเป็นแค่ guideline นะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะนะคะมีสตินะคะในการดู เลขเด่นมีอะไรบ้างนะคะ ไนท์ถือเหรียญ สองถ้วยนะคะ The Sun แปดเหรียญนะคะ ไนท์ถือถ้วย นะคะอะไรที่เคยเจ็บเคยเสียใจก็ปล่อยทิ้งไปเนาะเลขมงคลของคุณ หนึ่งนะคะอาจจะได้จากการกระทำคืองานเรานี่แหละค่ะเมื่อก่อนเคยซบเซาแต่ตอนนี้นะคะปีหน้าการเงินคุณเฟื่องฟูมากคุณจับงานได้มีโอกาสทางการเงินมีโอกาสทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จก็ได้นะคะเพื่อนๆ และอาจจะได้รถใหม่ด้วยนะคะจากเงินที่เราหาได้นี่แหละค่ะแต่ถ้าเป็นเลขมงคลที่มินเห็นนะคะเป็นเลขทะเบียนรถของคุณเลยนะและมีเลขแปดด้วยนะคะในนี้ ถ้าในไพ่พื้นดวงมันจะมีเลขเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเก้านะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหกก็ได้แต่ว่าถ้าตรงนี้มินเห็นมีเลขอันเดียวนะคะแปดนะคะ คุณชอบแปดกับอะไรนะคะ โอเคไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า ไพ่สรุปและแนะนำสุดท้ายของชาว เมถุนนะคะ ไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้าง หกถ้วยนะคะ อืม วิว The Hermit The Justice The Temperance นะคะ ความรักนี้ต้องได้รับการปรับเปลี่ยน ต้องได้รับการ balance นะคะ มินเห็นคนเก่าๆของคุณวนเวียนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะวนเวียนในสิ่งที่ไปๆกลับๆ แต่ไม่ได้ให้ความยุติธรรมและชัดเจนนะคุณ คุณจึงมีสตินะคะ ไพ่ The Hermit มีสตินะคะ รับรู้ตามความเป็นจริงนะคะ เพื่อนๆ อะไรที่มีความสุขกับตัวเรานะคะ แล้วไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นก็ทำไปนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจนเราก็ต้องชัดเจนกับตัวเอง เราต้องมีข้อตกลง มีบางคนจะวนกลับมาหาคุณ เป็นคนที่คุ้นเคย คนที่ห่างไปก็ได้นะคะ คุณจะได้ข้อตกลงอะไรนะคะ เราต้องชัดเจนนะ เราต้องยืนหนึ่งนะคะ เรารักตัวเองมากๆ แต่คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณจะปรับเปลี่ยน balance อะไรบางอย่างนะกับตัวเรา ไพ่บอกนี้ออกมาอย่างนี้นะคะ อ่า ดูดวงส่วนตัวตอนนี้มินยังไม่ได้รับดูดวงนะคะ เพื่อนๆ เพราะมินจะเตรียมตัวกลับต่างจังหวัดนะคะ อาจจะหลังวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมนี้นะคะ สิบเจ็ด สิบแปด เป็นต้นไปถึงรับดูดวงนะคะ ดูดวงก็ง่ายๆนะคะ มินพูดเผื่อไว้ ดูดวงนี้ ไอ ดี ไลน์ ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ ค่าครูมินก็พิมพ์ทิ้งไว้ด้วยนะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นความลับ <laughs> นะคะเนาะของมินนะคะ พิมพ์ใต้วิดีโอไว้ไว้เลยนะคะ แล้วแต่คุณจะชอบเลือกโปรโมชั่นนะคะ ถูกไหมอ่า ดูดวงนี้เหมาะกับคนที่รอได้ เพราะเป็นการโอนจองคิวล่วงหน้าเพื่อดูดวงนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดูดวงตามนัดด้วยนะคะ เพื่อนๆเนาะ คุณถูกจริตกับอาจารย์ท่านใด คุณก็ดูกับอาจารย์ท่านนั้น มันจะแม่นขึ้น ถ้ามาคิดดูแล้วเออ เป็นแบบนั้น เป็นแบบนี้มาตั้งแง่นะคะ แสดงว่าเราใจไม่เปิดไม่ต้องดูหรอก เพราะว่ามันจะไม่แม่น ถ้าเราคิดว่า อ๋อ ดูแล้วตรงถูกจริตนะคะ ชอบ เรามาดูดวงจะเปิดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมมินมาตั้งแต่นะคะ ปีเก่าจนถึงปีใหม่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่สิ่งดีๆ ขอให้เพื่อนได้รับการเงินการทองที่มั่นคงและความรักนะ ขอให้ได้เจอความรักที่ดีงามนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ